BEC สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปโฆษณาวิธีการเลือกโคมไฟโซลาร์เซลล์ ยังจำกันได้ไหมคะจากตอนที่ 1 ที่ BEC เคยบอกว่าโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่ดีต้องกล้าบอกขนาดแบตเตอรี่ และเมื่อทุกท่านทราบขนาดของแบตเตอรี่แล้ว เราก็จะทราบด้วยว่าแบตเตอรี่นั้นมีแรงดันเท่าไหร่ เพราะแบตเตอรี่ก็จะบอกไว้เช่นกันค่ะ ปกติแบตเตอรี่จะมีแรงดัน 3.2 โวลต์ หรือไม่ก็ 3.7 โวลต์ค่ะ ซึ่งโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่ดีก็จะบอกไว้นะคะ โดยมีวิธีการหาวัตต์ที่แท้จริงดังนี้ค่ะ นำแรงดันไปคูณกับขนาดของกระแสในแบตเตอรี่ แต่ต้องแปลงหน่วยมิลลิแอมป์อาวเป็นแอมป์ก่อนนะคะ วิธีการคำนวณก็ง่ายมากค่ะ แค่นำ 1,000 ไปหาร เพราะ 1,000 มิลลิแอมป์อาวจะเท่ากับ 1 แอมป์ค่ะ ยกตัวอย่างให้ดูแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ สินค้ารุ่นสปริต2 ขนาดของแบตเตอรี่ 1,800 มิลลิแอมป์อาวแรงดัน 3.7 โวลต์ วิธีการคำนวณวัตต์อาวคือ 3.7 คูณ 1.8 จะเท่ากับ 6.66 วัตต์อาวค่ะ เราจึงจะทราบว่าโคมไฟโซลาร์เซลล์ชุดนี้จะมีกำลังวัตต์ 6.66 วัตต์อาวซึ่งคุณไม่ต้องคำนวณเองให้ยุ่งยากค่ะ เพราะ BEC ใส่ข้อมูลไว้ให้หน้ากล่องเรียบร้อยแล้ว และหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่หน้ากล่องบอกว่า ขนาด 1,000 วัตต์ 10,000 วัตต์ หรือมากกว่านั้น ก็เป็นอันรู้กันนะคะว่าไม่จริงค่ะ วิธีการเลือกซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์ยังไม่จบนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ